สวัสดีครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาเรียนรู้การใช้ อิเล็กโทนครับอิเล็กโทนหรือคีย์บอร์ดครับ นี่คือ ลักษณะ ทั่วไป แล้วแต่ บริษัทต่างๆจะผลิตมานะครับ แต่หลักๆก็คือจะต้องมี ลิ่ม สีขาวและสีดำ เล็กใหญ่ก็แล้วแต่ ราคาครับ ถ้าจะฝึกหัดเบื้องต้นเนี่ยฮะถ้ามีแล้ววางไว้เฉยๆนี่ไม่มีประโยชน์นะเราก็มาเรียนรู้กันง่ายๆพื้นๆก่อนครับ หลักๆแรกๆของการเล่นคีย์บอร์ด คือให้รู้จักเสียงตัวโน้ต นะครับตัวโน้ตมีทั้งหมด เจ็ดเสียงนะครับเสียงโดเร นะโดเรมีฟาซอนลาทีนะครับมีเจ็ด ตัว จากเสียงต่ำเสียงกลางเสียงสูงนะก็จะวน ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ โดเรมีฟาซอนลาซีโดเรมีฟาซอนลาซีโดเรมีฟาซอนยาวๆไปนะครับ เราจะมาเริ่มรู้จักคีย์นะครับคีย์ <coughs> คีย์บอร์ดเนี่ยคือสังเกตดูมันจะมี ขาวมีดำขาวดำขาวขาวดำดำขาวดำดำขาวดำดำขาวขาวดำ ดำขาวดำ นะ จะเห็นไหมครับสังเกตไหม สังเกตไหมว่า มันจะเป็นกลุ่มกลุ่มทีละห้า สีดำนะครับกลุ่มห้า ก็จะโน่นไปเรื่อยๆนะครับ กลุ่มห้า กลุ่มห้า กลุ่มห้าก็จะยาวไปสาม สี่ ห้าสาม สี่ ห้าต่อนี้เลย นี่ตัวข้างล่าง <coughs> หาคำว่าโดก่อนนะครับ โดนี้จะอยู่ตัวที่ อนุตัวขาว ตัวขาวนะครับนี่ที่ขาวตัวขาวจะติดกับตัวดำสองริมนี่ เนี่ย สังเกตง่าย นะครับตัวนี้โดโด นะติดกับตัวดำนี่ โด โดตรงนี้นะครับเนี่ยโด โดเพราะอยู่ใกล้ดำสองตัวริมสองตัวโด โด นะครับ โดนะครับโดสุดท้ายนะ <coughs> โดนี่คือโดนะครับจำไว้เลย แล้วได้โดแล้วก็ไล่ไปเลยโด เร มี ฟา ซอล ลาที แล้วก็โดใหม่ โด เร มีฟาซอลลาที โด เรมีเสียงสูงไปเรื่อยๆเนี่ยชุดไปเลยครับ โด เรมีฟาซอลลาทีไปเรื่อยๆเลยครับผม รู้จักโน้ตเลยนะครับมีเจ็ดตัว เราเราก็จะฝึกฟังเสียงเหมือนโดโดเรมี โดเรมีมีเรโดโดเรมีมีมีเรโดนั่นก็เป็นเพลงได้แล้วนะฮะ เสียงดนตรีมันจะมี ขึ้นมีลง ครับก็ได้ละโดเรมีมีเรโด เสียงสูงไหม นะฮะเสียงสูงขึ้นมาเรื่อย ครับ ครับก็จะเป็น เสียงโดเรมีมีเรโด การฝึกนะครับการฝึกเบื้องต้นง่ายๆก็คือไล่โน้ตให้เสียงจำให้ได้โด นะครับโดเรมีฟาซอลลาที โดเรมีฟาซอลลาที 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 จำให้ได้ ถ้ากดลงเสียงอะไรครับเสียงอะไรครับเนี่ย ให้รู้เลยว่าเสียงอะไร นะครับ <coughs> ลา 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 <coughs> เอาหลักการจำนะครับหลักการจำ ถ้าตัวที่อยู่ชิดกับลิ่มสองดำๆเนี่ย ข้างล่างของ ลิ่มตัวแรกเนี่ยก็คือโด โดเนี่ย ข้างล่างเนี่ย เคล็ดลับการจำถ้ากดตัวนี้เสียงเลยโดโดได้โดเลยครับ นี่โด ครับ ครับมันจะติดกับลิ่ม สีดำ สองลิ่มนี่ข้างล่างเนี่ยเป็นเสียงโดนะครับ เลก็คืออยู่ระหว่างลิ่มสีดำเล เลเลเล เลเลเล เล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  เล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  เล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 เนี่ยครับจำง่ายๆแล้วก็ตัวต่ำด้วยก็ได้ ลืมตัวต่ำนะครับเล ถ้าเสียงนี้ ครับ เอาทดสอบครับทดสอบ เสียงโดหรือเสียง เลฟังเสียงนะครับเสียงโดหรือเสียงเล เสียงอะไรครับ เสียง โดครับถูกต้องครับตรงนี้ โดนะครับ เสียงอะไรครับ เสียงโดเช่นกันนะครับ ฟังต่อไปครับ เสียงอะไรครับ เลครับเสียงเล เสียงอะไรครับ เสียงเลครับเสียงเล เสียงอะไรครับ โดครับถูกต้องโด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  เสียงอะไรครับ เลครับ สองเสียงดูนะครับสองเสียงดู เสียงอะไรครับ โดเลโดเลใช่ไหมครับถูกต้องครับ นี่ครับถูกต้องแล้วโดเลโดเลนะครับ ต่อไปครับ เสียงอะไรครับ เลโดเลโดใช่ไหมครับถูกต้องครับนี่เลโดเลโด เลโด ครับ เสียงอะไรครับ โดเลโดเลถูกต้องครับ โดเลโดเลนะครับ ต่อไป เสียงอะไรครับ เล เล แล้วก็เล เลใช่ไหมครับเลเลนั่นเองนี่ครับนี่เลกับเล ต่อไป เสียงอะไรครับเสียงโดนะครับเสียงโดโด โด โด โอ ครับ โอเค เราก็ได้เรียนพื้นฐานสองคีย์แล้วนะครับการจำเสียง โดเรนั่นเอง ครับ จำไว้ให้ดีนะครับโดยตรงไหนเรตรงไหนครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อฝึกความเข้าใจไว้คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ